พระสมเด็จ พิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธานมีเส้นรองสองเส้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ ข้างบนก็มีอีกเส้นหนึ่ง องค์นี้จะมี เขาเรียกสังกตินะครับ สังกติ นี้ สิงห์สามเลยนะครับ ใบหูหนึ่งข้างนะครับ เกศ ผ้าซุ้มนะครับ ดูฟอร์มดูความสวยงามนะครับเพื่อนๆดู เส้นซุ้มหนานะครับ Golden Ratio นะครับเนี่ยหักตรงหัวไหล่ องค์นี้สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบมาก องค์นี้สมบูรณ์แบบมาก เกศผ้าซุ้ม ดูด้านหลังครับ นี่ ผิว ด้านหลังของพระสมเด็จองค์นี้ครับเป็นผิว โลกพระจันทร์นะครับ หรือไม่บางทีก็กินว่า เพียงกินนะครับเนี่ย นี่ดูเพื่อนๆดูมุมครับ ก็ให้เพื่อนได้ชมฟอร์มสวยๆนะครับพระสมเด็จ สวยๆนะครับนี่ ดูนะครับ องค์นี้น้ำมันตังอิ๋วออกมาเยอะมากนะครับเพื่อนๆดูความเงา ของน้ำมันตังอิ๋วที่คลายตัวออกมานะครับ ชายจีวรนี้เส้นลวดนะครับชายจีวรเส้นลวด บางๆนะครับสวยแข้งขาสวยนะครับเนี่ย แข้งขาสวยเลย ลำคอเป็นลำคอนะครับ ใบหูข้างเดียวลำคอ เกศจะเป็นกลวยด้วยนะครับสวยงามครับศิลปะองค์นี้ ช่าง แกะได้สวยงามจริงครับ พระสมเด็จ พิมพ์พระประธาน สังกติสิงห์สามนะครับเนี่ย ลงมาถึงข้างล่างเลยเพื่อนๆจะเห็นนะครับชัดเลยนะครับ แขนล่ำ มีเส้นซุ้มหนาด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับ ขอให้เพื่อนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้ทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ